สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทางช่องอาร์มเชลพิกุลศรีครับผมมื้อนี้ผมอาร์มเชลสายพิณเสียงซอครับผมเอา ตามสัญญาครับผมเทคนิควิธีการจ้านแคนทางโป้ซ้ายนะครับ ในหนังสือ มนต์แห่งดนตรีแคนนะครับพื้นฐานการบรรเลง ผมเฮ็ดไว้อยู่ที่หน้ายี่สิบสามนะครับลายโป้ซ้ายครับผม ตามภาพเนาะครับเนาะลายโป้ซ้ายเป็นคันสิเปรียบอีกแล้วก็คือเป็นทางน้อยของลายสุดสะแนน อ่าเช่นเดียวกันกับทางใหญ่ที่เป็นทางแคนแล้วก็สิมีทางน้อยที่เป็นทางแคนอันนี้เป็นทาง minor อ่าทางใหญ่กับทางน้อยนะครับที่เป็นทาง minor แล้วก็สิมีทาง major นี่สิเป็นสุดสะแนน แล้วก็ลายโป้ซ้ายนะครับแล้วก็สร้อยต่อลงไปอีกอ่า ลายโป้ซ้ายนี่เปรียบเสมือน ลายน้อยของสุดสะแนนจั่งใดนะครับอ่าถ้าพี่น้อง สังเกตวิธีการวิธีการนับโน้ตหรือว่าวิธีการจับโน้ต ลายโป้ซ้ายสิเล่นแบบเดียวกันกับลายน้อยนะครับผิดอย่างเดียวก็คือแค่ว่าการปิดเสพอ่าการปิดเสพสิแตกต่างกันนะครับการปิดเสพของลายโป้ซ้ายนี่เราสิปิดลูก ลูกอ่าเสพซ้ายก็คือลูกเสียงซอนสูงนะครับที่อยู่ฝั่ง ฝั่งทางซ้ายเราก็สิใช้นิ้วก้อยในการปิดแล้วก็ลูกโป้ซ้ายนะครับ ลูกโป้ซ้ายหรือว่าเสียงโดสูงนี่เลยเป็นที่มาของ ของ ของโป้ซ้ายนะครับ ถ้าเปรียบเป็นสุดสะแนนก็คือตัวนี้สิเป็นเสียงซอน นะครับก็คือจั่งเราปิดเสียงอ่าลายสุดสะแนนเราสิปิดซอนไว้ตลอดแม่นบ่ล่ะ อ่าทีนี้พอมาเป็นโป้ซ้าย มันสิเป็นการ transpose คีย์ขึ้นไปอีกนะครับเราก็สิปิดเสียงซอนแช่ไว้คือกันอ่าเสียงซอนที่เป็นทางของทางน้อยเดะอ่าถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปอ่าการจ้านแคนทางน้อยพี่น้องสิเข้าใจว่าการเปลี่ยนลูกอ่าเปลี่ยนลูกให้เป็นเสียงอ่าตามทางนั้นต่างๆนั้นเฮ็ดจั่งใดนะครับจั่งสมมุติว่าลูกลูกนี้เป็นลูกโด พอมาเป็นทางน้อยปั๊บมันก็สิกลายเป็นเสียงซอนนะครับอันนี้คือลูกโดแต่ว่าพอมันเป็นในเสียงของทางน้อยก็สิเป็นเสียงซอนเช่นเดียวกันในเมื่อมันเป็นทางโป้ซ้ายโป้ซ้ายก็เปรียบเสมือนทางน้อยของสุดสะแนน ลูกโป้ซ้ายที่เป็นที่เป็นเสียงที่เป็นลูกโดเนี่ยก็สิกลายเป็นเสียงซอนให้เราได้ปิดไว้ตลอด ถ้าเป็นสุดสะแนน เราก็สิปิดซอนตัวนี้แช่ไว้นะครับพอเป็นโป้ซ้ายเราก็สิเอาซอนไว้คือกัน นะครับก็คือลูกลูกโป้ซ้ายเนี่ย ที่มันที่มันกลายเป็นเสียงซอนอ่าที่มันกลายเป็นเสียงซอนของทางโป้ซ้ายเราก็สิปิดไว้ตลอดเช่นเดียวกันกับสุดสะแนนที่เราปิดซอนไว้ตลอดพอเป็นโป้ซ้ายปั๊บเราก็ปิดเสียงซอนไว้ตลอดอ่านะครับเสียงซอนของโป้ซ้ายก็คือลูกโดนะครับอันนี้นี่ผมสิเว้าไว้จั่งซี้ ทีนี้ในวิธีการจ้านการจ้านของลายโป้ซ้ายนะครับมันสิมีเสียงอ่า เราสิจับลูกใดแหน่นะครับนี่ผมสิเอาตามลูกแคนเด้ผมสิบ่ว่าเป็นเสียงเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนให้พี่น้องไปเบิ่งว่าถ้าเกิดว่าเราสิเปลี่ยนเปลี่ยนจากลูกลูกเสียงนี้ไปเป็นไปเป็นเสียงนี้ในทางต่างๆนี่มันสิเปลี่ยนจั่งใดเดี๋ยวนะครับพี่น้องไปเบิ่งผมสิค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆในในในคลิปต่างๆนะครับอันนี้ สุดสะแนนอันนี้ โป้ซ้ายครับผมที่เราสิปิดนะครับช่วงปิดเราสิมีประมาณนี้นะครับ พี่น้องลองเบิ่งนะครับมี ก้อย นะครับ มีเสียงซอนนะเสพซอนแล้วก็ลูกโป้ซ้ายนี่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็มีเสียงฟานะเสียงฟาเสียงเล่ นะครับเสียง ลาอ่าเสียงโดเสียงเล่นะครับนี่ฝั่งขวานะครับพี่น้องเบิ่งฝั่งขวาจะมีเสียงโดเสียงลาแล้วก็เล่สูง สามโน้ตเท่านี้นะครับบัดนี้มาเป็นฝั่งฝั่งทางซ้าย ครับมีเสียงฟาสูงฟาต่ำแล้วก็เสียงเล่สำหรับซอน กับโดนี่เราปิดแช่ไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับเราบ่เราบ่ได้เราบ่ได้ไปหยับออกเราบ่ได้เปิดในการเป่าลายโป้ซ้ายนะครับเราเป่าส่ำนี้นะครับอ่ะมาเบิ่งในแคน เนาะมีเสียงฟานะครับมีเสียงฟาแล้วก็เสียงเล่นะครับในฝั่งซ้ายเนาะครับเสียงอ่าลูกฟาลูกฟาแล้วก็ลูกลูกเล่สำหรับฝั่งทางขวาก็สิมีลูกเสียงโดนะครับลูกเสียง ลูกโดลูกลาแล้วก็ลูกเล่ นะครับสำหรับตัวการเสพนี่ก็คือโป้ซ้ายย่างไว้เลยแล้วก็ลูกลูกเสพ นะลูกเสพทางซ้ายนี่ก็คือเสียงซอนสูงนี่เราลองเป่า นะครับอันนี้คือช่วงปิดของ ของลายโป้ซ้ายนะครับ อันนี้คือโป้ซ้ายพี่น้องลองมาฟังสุดสะแนน อ่าวันนี้มาฟังโป้ซ้าย อ่านะครับสุดสะแนน อืมนะครับ อืม นะครับของของโป้ซ้าย อืม นะครับที่นี่มาเบิ่งช่วงเปิดนะครับเดี๋ยวผมสิค่อยๆมาอธิบายย้อนหลังอีกเทื่อนึงมาเบิ่งช่วงเปิดก่อน ช่วงเปิดนี่เราปล่อย ปล่อยเบิดนะครับจงไว้เฉพาะเสียงเสียงโด นะครับอ่าลูกโดลูกโดนะครับแล้วก็โป้ซ้ายแล้วก็เสียงแล้วก็เสียงเสพที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสิมีเสียงเสพนะครับแล้วก็สิมีเสียงโป้ซ้ายแล้วก็สิเหลือเสียงโดข้างนี้นะครับ นี่คือช่วงเปิดเดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดให้เบิ่งก่อน อืม อืม นะครับถ้าเกิดว่าเราบ่เปิดมันก็สิมีเสียงอื่นแทรกเข้ามาเห็นบ่ เนี่ยเปิดมาเบิด อันนี้ก็เปิดมาเบิด อืม นี่ อันนี้มันเป็นลักษณะของการเปิดบ่เบิด แต่ว่าคันเกิดว่าเราเปิดเบิด อืม นะครับ อ่า ทีนี้มาเบิ่งละเอียดก็คือช่วงเปิดนะครับเราสิปิดเสียงโด ลูกโดต่ำ อ่า ลูกโดต่ำ โดสูงก็คือที่มันเป็นลูกโป้ซ้ายที่มันเป็นเป็นเสียงเสียบอยู่แล้ว แล้วก็ลูกเสียงซอลนะครับ ซอลสูงนะครับ ทีนี้ช่วงปิดก็คืออันนี้เราตายตัวอยู่แล้วเราก็ปิดเสียงฟานะครับ เสียงฟาเพิ่มขึ้น อ่า ลูกฟาเพิ่มขึ้นมา แล้วก็สิมีลูกเรนะครับ ลูกเรข้างนี้ ลูกโดข้างขวานะครับ แล้วลูกลา แล้วก็ลูกเรนะครับ เป่า อันนี้คือช่วงปิด บัดนี้เปิด อืม นะครับ บัดทีนี้ถ้าเกิดว่า อ่า เรื่องลม เราใช้ลมลักษณะเดียวกันกับลายใหญ่ แล้วก็ลายสุดสะแนนนะครับ เดี๋ยวเราฟังตัวนี้ ลายโป้ซ้าย นะ ปิด เปิด เปิด ปิด เปิด นะครับ อันนี้มันสิเป็นโครงง่ายๆที่ที่เฮ็ดไว้ให้นะครับ สำหรับเทคนิคต่างๆก็ก็มันสิมีมาอีกเรื่อยๆสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็สำหรับคนที่อ่าไปศึกษานำอาจารย์หลายๆคนก็สิรู้จักว่าการเป่าโป้ซ้ายมันบ่ได้มีแค่การจับจับแบบของผม มันมีอีกหลายหลายวิธีซึ่งผมอาจสิบ่รู้ <laughs> มันก็มีอีกหลายหลายอย่างที่เราสามารถจับได้แล้วก็พลิกแพลงได้ อ่า มันสิมีบางคน อ่า หรือว่าอย่ามันมีหลายแบบเนาะ อ่า อันนี้คือลักษณะของการจ้านลายลายโป้ซ้ายถ้าเป็นสุดสะแนนอืม ที่ผมเฮ็ดไปในคลิปว่าหั้นเนาะ นะครับ นะสุดสะแนนแต่คันเป็นโป้ซ้าย นะครับ อันนี้คือในหนังสือที่ผมเขียนไว้ก็สิมีง่ายๆลักษณะนี้ บัดทีนี้เทคนิคเสริมอีกจากหนังสือ เวลาเราเป่า ว่าเราเป่าช่วงเปิดนี่ครับ ให้พี่น้องตบลูกนี้ ตบลูกนี้ก็คือพรมเสียงเรสูงนี่ เอ่อ ลูกเรสูงนี่นะครับ พรมเข้าไปมันสิเป็น เห็นบ่มันก็สิมีมิติขึ้นมาอีก อืม ฟัง นะครับ อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ นะครับ เอาไว้ลองฝึกเบิ่งนะครับ สำหรับหนังสือก็เฮ็ดไว้ ละเอียดอยู่ คันพี่น้อง ผมเว้าบ่ บ่เข้าใจหรือว่าสับสนก็ ลองเอาหนังสือไปอ่าน แล้วก็มันจั่งสิได้เปิดอ่านหลายหลายรอบได้นะครับ อันนี้แบบสี สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สำหรับแบบขาวดำก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เบิดแล้วนะครับ อ่า ลายโป้ซ้าย มัน มันก็คือจั่งว่าล่ะ มันเป็นลายน้อยของสุดสะแนน แล้วทีนี้ลายโป้ซ้ายมันก็สิมี มันก็สิมีลักษณะเดียวกันกับลายโป้ซ้ายอีกอันหนึ่งก็คือลายแมงภู่ตอมดอก ลายแมงภู่ตอมดอกที่มันเป็นลายแมงภู่แบบโบราณที่มันบ่แม่นอั่น ที่มันบ่แม่นตัวนี้นะ ที่บ่แม่น อันนี้คือเป็นลายแมงภู่ของ ของสมัย เนี่ย ของสมัย ของ ของที่เราได้ยินทั่วไปที่เรา เรานิยมทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลายแมงภู่ที่เขาเจ้าเป่ากันลายเฒ่าเก่าน่ะ เขาเจ้าสิเป่าในทางของโป้ซ้ายนะครับพี่น้อง ทางของโป้ซ้ายเขาเจ้าสิปิดสูตรตัวนี้ก็คือเสียงโดนี่นะครับ เขาก็จ้านลักษณะเดียวกัน ก็สิออกไปลักษณะนี้มันก็คือ อีกอันหนึ่งก็คือลายบักเกียสูงเนินที่เขาเจ้าใช้ฟ้อนแถนกันน่ะ ก็คือเขาเจ้าก็สิใช้ทางโป้ซ้าย คันเกิดว่าพี่น้องได้วิธีการจับจ้านลายโป้ซ้ายน่ะแค่นี้พี่น้องก็สามารถที่สิเป่าลายเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวโน้ตที่เราจับจ้านนี่ก็คือมัน มันก็สิเป็นโครงโน้ตหลักหลักของมันที่เราได้ใช้กันน่ะ ตัวนี้ก็เห็นบ่เสียงฟา อ่า ลูกฟา ลูกเรเห็นบ่ มันก็สิได้อยู่แค่นี้ นะครับ คราวนี้ก็มีโด มี มี มีโด มีลา เห็นบ่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงเรสูง มันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ การใช้โน้ตของของอ่าลายโป้ซ้ายก็สิมีอยู่ประมาณโครงสร้างมันก็สิมีอยู่ประมาณนี้ล่ะ เร ฟา โด ซอล ลา อ่าแค่นี้เสียงมีก็แล้วแต่เราสิแตะใส่เล็กๆนะครับ แต่ว่าเสียงทีนี่แทบสิบ่ได้บายล่ะแต่ว่าก็ก็ก็อาจสิมีแล้วแต่ทางของผู้ใดผู้มันนะครับสำหรับของผมก็สิมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเรามาเว้าเรื่องการจ้านของลายเซแม่นบ่ <laughs> เซกับสร้อยนี่ล่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ก็สิเป็นลายเป็นลายหยังล่ะอืมต่อไปเป็นลายสร้อยนะครับอ่าต่อไปเป็นทางสร้อยคลิปต่อไปสำหรับพี่น้องที่ติดตามผมมาก็สิรู้ว่าผมเฮ็ดมาหลายๆคลิปแล้วนะครับอ่าแล้วก็เราก็สิมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือเล่มนี้เพราะว่าคำเว้าทั้งที่ผมเว้าในคลิปกับในหนังสือน่ะผมสิเว้าคนละอันนะครับรายละเอียดสิรายรายละเอียดเดียวกันแต่ว่ามันสิมันสิคนละอัน อันนี้ผมสิเว้าอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมก็สิเว้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคันผู้ใดอยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็เอาในหนังสือผมไปไปเบิ่งก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมสิบ่ตัดต่อก็สิเอาลงไปเลยง่ายๆจั่งซี้นะครับสำหรับผู้ใดอยากเว้านำผมสงสัยส่วนตัวก็โทรมาเลยนะครับเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์ไว้ให้โทรหาผมได้นะครับบ่บ่ขี้คร้านเว้า <laughs> โอเคครับขอบคุณที่ติดตามผมครับขอบคุณครับ